โยม ไอ้เรื่องกรรมเรื่องเวรเนี่ยอย่างสมมติวันหนึ่งในครั้งพุทธกาล มีพวกพราหมณ์เดรัจฉีที่เปลือยกาย มันเป็นลัทธิที่ล้างบาปมันถือว่าน้ำล้างบาปมันลงอาบน้ำวันละ5 ครั้ง พอมันอาบน้ำ วันละ5 ครั้งเนี่ย พระเจ้าเดินไปพบมันที่แม่ฝั่งแม่คงคาพระเจ้าถามว่า แล้วก็ท่านลงอาบน้ำ วันละกี่ครั้งมันว่า5 ครั้ง เพื่ออะไรเพื่อล้างบาป นะโยมฟังนะ ทำละอาบน้ำ5 ครั้งต่อวันชำระบาป และถามอาตมาขอถามโยมเลย บาปมันเป็นขี้ใครหรือ ใครมองเห็นบาปมั่งใครมองเห็นบุญมั่ง ทนยาเห็นไหม นั่นแหละจะไปเห็นได้ยังไงบาปบุญมันเป็นของนามธรรมมันเกิดกับใจโน่น ฆ่าสัตว์มันอยู่ในใจใจมีเจตนาจะฆ่าเขาอ่ะอย่างองค์ปาณาติบาต ศีล5เนี่ย ข้อที่1เนี่ย สัตว์มีชีวิตอันนี้ไม่บาปอย่างไก่คนเรามีชีวิตไม่บาป รู้ว่าสัตว์มีชีวิตเราเหมือนเรารู้กอรู้ขอนี่ไม่บาปไม่เป็นบาปแต่มโนกรรมเนี่ยคิดจะฆ่านี่ พอคิดจะฆ่าเป็นบาปแล้ว ลงมือทำการฆ่านั่นนี่เรียกว่ากายกรรมแล้ว แล้วผลที่สุดสัตว์นั้นตายโดยการฆ่านั้นอันนี้สำเร็จปาณาติบาต โยมเป็นตำรวจอยู่บ้านโฮก โยมก็รู้กฎหมาย เจตนาเป็นตัวดูเจตนารุนแรงไหมเอาปืนไปจี้เขาเอาทองมาอย่างเงี้ยเขาไม่ให้กับปืนยิงเขาอย่างเงี้ยโจรมันทำอย่างนี้สำเร็จโทษแล้วมันก็เอาทองไป ตำรวจเขาก็ดูที่เจตนาว่าหนักเบาถ้ามันจี้เฉยๆก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันจงใจยิงเขานี่โทษมันหนักแน่นอนอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะกรรมเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราจะต้องแก้ที่ตัวเราก่อนหมายถึงว่า ต้องให้ทานรักษาศีลภาวนาเพื่ออะไรเพื่อให้ใจเราสงบ ถ้าใจเราไม่สงบนะ มันก็จะเกิดอย่างเงี้ยวุ่นวายเช้ามาเนี่ย แทนที่จะใส่บาตรทำบุญไหว้พระสวดมนต์ค่ำมาไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติกรรมฐานมันไปอย่างนั้นในสมองนี่มีแต่เรื่อง สารพัดเรื่องความคิดเรื่องอดีตอนาคตเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วอนาคตยังไม่มาถึงสารพัดเรื่องเลยโยมเอ๋ย และจะให้โยมมันจิตสงบได้ยังไง อาตมาขอถามคำนี้แล้วจะให้จิตโยมสงบเลยและอีกอย่างหนึ่งที่เราติดกันเรื่องกรรมเนี่ย เพราะว่าเราเนี่ยถอนตัวตนไม่ออก แยกตัวตนไม่ออกเพราะว่าไม่ได้ศึกษาเรื่องอริยสัจกันเลยชาวพุทธเราไม่ได้ศึกษาเรื่องอริยสัจกันเลย ศึกษากันแต่เรียกว่าอยากมีอยากได้อยากเป็นเนี่ยเกิดมาเนี่ย จากท้องพ่อท้องแม่ก็สอนกันแล้ว สอนให้ทำงานสอนให้เรียนหนังสือสอนให้หาวิชาต่างๆจนผลที่สุดถ้าถามชีวิตว่า ขอถามชีวิตว่าท่านทั้งหลายเกิดมา คุณยายเกิดมาเนี่ยคุณโยมเกิดมาจะเอาอะไร จุดมุ่งหมายของโยมต้องการอะไร ถามเนาะ นั่นแหละไอ้ความสุขที่โยมมีเนี่ยนะ สุขที่ สมมติแต่ตอนเนี้ยโยมไม่ทุกข์หรอก โยมมีเงินมีทรัพย์มีญาติมีลูกมีหลานหรือบางคนเนี่ย ประสบ ความทุกข์เรื่องทรัพย์ก็มีเป็นหนี้เป็นสินบ้านจะถูกยึดก็มีโยม เอ๊ะอาตมาก็ว่ามันก็ไม่เหมือนกันเนาะกรรมนี่เนาะ นี่แหละต้องการความสุขเกลียดความทุกข์เพราะฉะนั้นอย่าไปทำบาป ถ้าคนเรากลัวทุกข์น่ะต้องเริ่มห้ามที่ตัวเราอย่าไปทำบาปถ้าทำบาปเมื่อไหร่ไปโกงเขาอย่างเงี้ยอย่างบางคนเซนเตอร์เดี๋ยวนี้เอากันวิบัติฉิบหายกันไปหมด เพราะว่า ไปหลอกลวงเอาของคนอื่นมาอีกหน่อยนะกรรมจะตามสนองพวกนี้ไม่มีที่สิ้นสุด โยม ที่ถูกโกงไปเนี่ยหลายต่อหลายคน โอ้น้ำตาเงินทั้งชีวิตหามา ถูกคอลเซ็นเตอร์โกงเอาไปพริบเดียวหมดเลย เนี่ยอย่างเนี้ยก็สร้างทุกข์ให้แก่คนอื่นแล้วอีกหน่อยนะตัวเองเนี่ยจะทุกข์เท่าทวีคูณนี่แหละคนเราเกิดมาถึง ไม่เหมือนกันหน้าตาผิวพรรณวรรณะดำแดงขาวเขียวไม่เหมือนกันสักคนสูงต่ำดำขาว แต่ทีนี้กรรมตัวนี้เราจะแก้เนี่ย ต้องเริ่มที่เราต้องอโหสิกรรมก่อนก็อย่างที่พูดเนี่ยเช้ามากายเยนะวาจา สวดมนต์ทำวัดทุกวันขอขมากรรมทางเหนือเนี่ยอย่าง คำว่า วันทาเนี่ย ขอวันทาต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ศีลธรรมกรรมฐานเทพเทวา พระธาตุของพุทธเจ้าสถิตประดิษฐานไหนขมะตุโนพันเตขอขมาซึ่ง โทษอันที่จะบังเกิดไปล่วงเกินมานั้น ก็คือขมากรรมทั้งนั้นโยมไปเปิดดูได้ศึกษาดูได้ในเรื่องนี้ เดี๋ยวทีนี้ ชาวพุทธเราไม่เข้าใจก็เลยกลายเป็น หลงกันไปเนี่ยอย่างที่ไปหาโยมไปสาร อย่างที่มาว่า โอ้ ทุกวันเนี่ย400 500เอาไม่อยู่หรอกจะเป็นนิมิตใครได้วัน50เหนื่อย แล้วโยมเขาก็เป็นสังขารเหมือนเรา มีร่างกายเหมือนเรา แล้วจะได้อีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีเนาะแล้วโยมเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องนึกพิจารณาอ๋อ ชีวิตที่ทำเนี่ยต้องทำด้วยตัวเองเพราะเราสร้างบาปก็ละสร้างที่ตัวเองไม่ต้องให้คนอื่นแก้ไม่ต้องไปรู้มันเรื่องอดีตไม่ต้องไปรู้มันเรื่องอนาคต ทำปัจจุบันนี่ให้ดำเนินไป โดย ปกติ หมายความว่า ก่อนพูดให้คิด ก่อนทำให้คิดคิดให้ดีแล้วค่อยพูดค่อยทำ ถ้าโยมทำอย่างนี้แล้วโยมจะเป็นสุขที่สุด เรื่องกรรมเรื่องเวรน่ะมันจะตัดรอนลงไปเลย คนที่สร้างบุญกุศลพวกนี้นะโยมถวายน้ำถวายสังฆทานจตุปัจจัยผ้า คีลานเภสัชทุกอย่างสังฆทานนี่นะด้วยเจตนาพระเจ้าตรัสว่าเจตนาหังกัมมังบันทามิภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เจตนาคือตัวกรรมกรรมคือเจตนาหมายความว่า เราจะซื้อสังฆทานมาทำบุญนี่คือเจตนาก่อนทำ เงินที่เราได้มาเราไม่ได้ไปโกงใครมา นี่บริสุทธิ์แล้ว ของก่อนทำบุญเราบริสุทธิ์ ขณะทำตอนนี้กำลังจะทำบุญใจเราก็เป็นสุขแล้วใจเราก็สงบแล้วใจเราสบายแล้ว ได้ถวายกับพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นปฏิฆาหก ถ้า อย่างโยมไพศาลว่า ถ้าไปทำกับพระ ที่มันกินเหล้าเมายาโยมก็ไม่เต็มใจแหละอาตมาว่าโยมไม่ชอบเอาเลยอ่ะ ไม่เข้าไปใกล้เลยอ่ะ ก็เพราะมันไม่ศีลไม่มีศีลใช่ไหมโยม ถ้าไม่มีศีลเนี่ยจะเอาไปสตังเราอุตส่าห์ทำหามาด้วยความทุกข์ยากลำบากเอาไปทำบุญกับพระไม่มีศีล เนี่ยครูไพศาลบอกว่า ของที่ไปทำบุญกับพวกไม่มีศีลเนี่ยมันจะกลายเป็นลาหมดเพราะมันปฏิฆาหกรับเอาไม่ดี ผู้รับน่ะไม่ดีมันจะเน่ามันจะ เป็นออกเหนาออกฮาไปหมด เนี่ยทางเหนือว่าเนี่ยออกเหนาออกฮา ก็คือเป็นลาเนี่ยเชื้อราเต็มไปหมด แต่ไปทำบุญกับท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ของนั้นจะกลายเป็นของทิพย์รอเจ้าของ อันนี้ญาติโยม เชื่อมั่นเถอะพระพุทธเจ้า